สนับสนุนโดย สาหร่ายมาชิตะ
เหงา มันก็เหงา ตั้งแต่ที่เรา นั้นได้เลิกรา และเราก็คงไม่ย้อนหันมา กลับมาเป็นอย่าง เดิม แต่มีสักช่วงหนึ่งไหมที่หัวใจ ดันนึก ขึ้นมา นึกถึงทุกช่วงเวลาที่เราเคย ได้รักกันอยากให้เธอรู้ ว่ามันเหงาอยากให้เธอรู้ว่าฉันเป็นอย่างไรจะผ่านคำคืนที่ยาวนานอย่างนี้ได้ไหม วอนให้เธอ พาฉันไป โอ้ค่ำคืนนี้มันช่างยาวนานและทรมานเหลือเกินไม่มีทางที่ใจของฉันจะผ่านอาการและย้อนเวลาให้ไปเหมือนเดิมแต่สิ่งรอบกายยังคงผ่านไปไม่มีอะไรเพิ่มเติมในตอนนี้มีเพียงความหนาวที่ก่อกุมหัวใจความปวดร้าวมันไม่เคยระเหยเป็นไอ ไม่เคยเลยไม่เคยไปไหน เพลงรัก ที่ฉันเคยร้องให้เธอ มันคงจะมีค่าน้อยลง ตามกาลเวลา เพลงที่ฉัน ร้องอยู่ร้องให้กับความรัก ที่ไม่มีวันย้อนมา เป็นเพลงรักสุดท้าย ที่ฉันจะร้องเพื่อบอกลา ร้องไห้เสียใจหมดแล้ว ฉันรอวันที่ฉันแข็งแรงอีกครั้ง ให้หัวใจ มันสั่งว่าไม่รั กเธอ กับสิ่งที่เธอเคยทำร้ายมันเจ็บเจียนตายทำลายหัวใจ ทำลายทุกอย่าง ความรักที่เรา สร้าง จง ลืมมันไปแค่ลุกขึ้นยืนแล้วตื่นขึ้นมาแล้วลองก้าวเดินออกไปข้างหน้าแล้วลองมองดูตัวเองสักครั้งที่เคยพลั้งพลั้งก็ไม่เป็นไรความรักไม่ทำให้ตายไม่ทำให้โง่เป็นควายให้ควายมาทำให้เจ็บช้ำจะสมัครว่าได้อยู่ในปลักมันจะเดินออกไปเห็นมองดวงดาวที่มันพร่ำพราวที่อยู่บนฟ้าไม่บังไม่เท่าไหร่แต่ประเดี๋ยวเดี๋ยวดาวสักพันแสงของดวงดาวก็คงจะส่องมาเจ็บช้ำเท่าไรแต่หัวใจมันยังเต้นเป็นจังหวะให้ต้องเดินไม่ใช่ย่ำอยู่กับที่มันจะมองอดีตที่มันชวนที่มันเจ็บที่มันทำให้เราต้องช้ำใจร้องไห้ เสียใจหมดแล้ว ฉันรอวันที่ฉันแข็งแรงอีกครั้ง ให้หัวใจ มันสั่งว่าไม่รักเธอ กับสิ่งที่เธอเคยทำร้าย มันเจ็บเจียนตายทำลายหัวใจ ทำลายทุกอย่าง ความรักที่เรา สร้าง จงลืมมันไป
และช่วงสิงแสนแซ่บวันนี้ค่ะคุณผู้ชม MV ที่คุณผู้ชมได้ชมจบไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นเพลงชื่อว่าเพลงนี้ไม่มีท่อนจำค่ะ ซึ่งหนึ่งในสมาชิกวงโล้นบอยนั่งอยู่กับเราแล้วค่ะ
อืม
ต้อนรับเลยค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ะ
คุณป้องใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ
เป็นหนึ่งในสมาชิกวงโลนบอยคำถามแรกเลยได้ยินชื่อวงแล้ว
ใช่ครับ
สงสัย
อยากรู้มากทำไมต้องโลนบอยคะ
ก็จริงๆ คือตอนแรกผม คุยกับผู้บริหารที่เป็นหุ้นส่วนด้วยกัน บอกว่า
ค่ะ
เฮ้ยเนี่ยมีเพลงอยู่อยากทำเพลง แต่ยังไม่รู้เลยว่าจะใช้ชื่ออะไรดี
อ่า
คราวเนี้ยเขาเลยบอกว่าเอางี้ไปคิดชื่ออะไรมาก็ได้ ให้ดูเป็นตัวเองที่สุด
อืม
ก็เลยแบบว่าเฮ้ยยังไงดีวะก็ไปคิดกับสมาชิกวงตอนแรกก็คิดกันแบบเหมือนวงสมัยนี้ที่จะใช้ประโยคบอกเล่าทั่วไปในการตั้งชื่อวงอย่างเช่นแบบน้องๆฟุตลองอัน
อืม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 
อะไรเงี้ยชื่อแบบโง่ๆไปเลยอะไรเงี้ย
เออเออเออ
ไปมาก็คือก็คุยกับหุ้นส่วนบอกว่ามันยังไม่เป็นตัวเองอ่ะ
อืม
ก็เลยเอาอย่างนี้แล้วกัน เนี่ยมึงหัวโล้นเนี่ยลองอะไรอะไรเกี่ยวกับโล้นเนี่ยเอออะไรเงี้ยก็เลยแบบเออกลับไปคิดมาเออโล้นบอยแล้วบวกกับเพลงแรกมันออกแนวเหงาเหงาก็เคลื่อนทับศัพท์ก็จะเป็นโลนบอย
Alone อย่าง
ใช่
อ๋
งี้อ๋
ก็เลยประมาณว่าเอออย่างนั้นก็
อ
อ
โล้นบอยแล้วกันอะไรเงี้ยเพราะบวกกับเนื้อเพลงเพลงแรกด้วยก็โอเคก็เลยตกลงใช้ชื่อว่าโล้นบอยดี
ค่ะ
อื
กว่า
ค่ะเห็นบอกเมื่อกี้ไปคุยกับเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นหุ้นส่วนอัน
ม
ครับ
นี้เป็นเราค่ายไหนยังไงคะ
คือตอนแรกผมทำบริษัททำเพลงโฆษณาแล้วก็รับออกแบบห้องอัดสตูดิโออะไรอย่างเงี้ยครับก็คือชื่อบริษัทว่าพยักหน้าจำกัดรับทำเพลงโฆษณา
อืม
ค่ะ
ทั่วไปทุกอย่างเลยทำเพลงทุกประเภทแล้วทีเนี้ยพอดีว่าช่วงว่างๆจากการทำเพลงโฆษณาผมจะเป็นคนชอบแต่งเพลงแล้วสต็อกเอาไว้ในคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อือหือ
พอทำเริ่มเยอะจัดเริ่มให้แบบเพื่อนๆเริ่มฟังอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเฮ้ย เฮ้ยทำไมไม่ลองให้คนอื่นได้ฟังบ้างล่ะนอกจากให้เพื่อนกันเองฟังอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเออไหนๆก็มีบริษัทมีวัตถุดิบของตัวเองอยู่แล้ว
อืม
ก็เลยเปิดเป็นอีกเป็นเหมือนแบบบริษัทแยกมาชื่อว่าพยักหน้าเรคคอร์ดก็คือ
อ่า
แต่เนื่องจากเราก็ไม่รู้จะเอาศิลปินคนไหนก็ไหนๆก็มีเพลงตัวเองอยู่แล้วก็เออลอง
ค่ะ
เอาตัวเองก่อนเลยเป็นเบอร์แรกของค่ายนี่ก็ถือว่าเราเป็น
ทำใช่ครับ ใช่
CEO เลยใช่ไหมเป็นเจ้าของเลย
ครับผมก็คือบริษัทจะมีหุ้นส่วน3คนก็คือเพื่อนเพื่อนผมกับน้องเขา2 คนแล้วก็ผมก็คือเป็นอีกหุ้นส่วนหนึ่ง
ค่ะ อือหือ ซึ่งอีกสองคนอยู่ในวงไหมไม่
ไม่ได้อยู่ครับคือเขาจะเป็นนักฟังเพลงแล้วก็ส่วนใหญ่เขาจะเกี่ยวกับออกแบบห้องอัดอะไรอย่างเงี้ยเขาจบทาง acoustic design จากเมืองนอกมาอันนั้นก็อีกทางหนึ่งก็คือบริษัทจะรับทั้งสองอย่างคือรับออกแบบห้องอัดแล้วก็ทำเพลงโฆษณา
อ่า อืม อ่า อ
ครับผม
อืม นี่เป็นซิงเกิลแรกของพี่ป้อม
่า
ใช่ครับป้องครับงองู
พี่ป้อง
อ๋อพี่ป้อง
พี่ป้อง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 
เรียกโลนบอยก็ได้ถ้าเกิดเรียกส่วนใหญ่เพื่อนก็เรียกไอ้โลนอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไม่ตอนแรกอะคุณผู้ชมเขาเขียนมาโล้นบอยเอ๊ะหรือว่าชื่อพี่เขา
ไอ้โลนเพื่อนเรียกไอ้โลนไง
ถามพี่ป้องหน่อยว่าทำไมถึงแต่งเพลงนี้ขึ้นมาชื่อเพลงว่าเพลงนี้ไม่มีท่อนจำ
อืม
ก็คือจริงๆอ่ะผมอะทำเป็นเนื่องจากเวลาเราทำโฆษณาเนี่ยเราก็จะทำตามภาพเขาส่งภาพมา
อืม
เราก็จะทำเหมือนบรรยายภาพไปเรื่อยมันก็มีอยู่เพลงหนึ่งอ่ะผมทำแล้วแบบว่า เฮ้ยทำแล้วมันต่อเนื่องต่อเนื่องจนมันมาเป็นเหมือนเพลงป๊อปเพลงหนึ่งแต่ผมก็เก็บไว้นะฟังไว้คนเดียวพอดีคราวนี้ผมก็วันหนึ่งผมเกิดเอาไปเปิดให้แฟนผมฟัง
ค่ะ
เปิดเฉพาะดนตรีนะไม่มีเนื้อร้องเขาบอกเฮ้ย ดนตรีเพลงนี้เพราะทำไมไม่ลองใส่เนื้อร้องดูล่ะ
อ่า
เอาดนตรีมาก่อน
เออ ใช่ก็คือผมจะแบบทำดนตรีเหมือนเป็นสกอร์ก็คือประกอบภาพตอนนี้พอฟังแล้วเพื่อนเอ้ยแฟนผมก็บอกเฮ้ยลองใส่เนื้อลงไปดิ
อืม
ผมก็เลยเอาละพอใส่เนื้อนี่ยุ่งแล้ว คือเพราะผมไม่มีวัตถุดิบในเรื่อง
ทำไมอ่ะ คลังศัพท์อะไรในหัวอาจจะน้อยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ก็คือจริงๆผมเป็นคนแต่งเนื้อเพลงอยู่แล้วแต่คือช่วงนั้นคือชีวิตมันแบบไม่ได้พบปะผู้คนอยู่แต่ในออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบว่าพอดีมีรุ่นน้องคนหนึ่ง
อืม
ซึ่งเป็นเพื่อนของมือเบสเนี่ยแหละ ผมเห็นเขากับแฟนเขาคบกันตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายที่เขาเลิกกันเป็นระยะเวลา4 ปี แล้ววันที่เขาเลิกกันเขามาหาผมเขาก็เล่าให้ฟังว่า
นานมาก ค่ะ
เนี่ยตอนวันแรกมาเวลาเลิกกันคนโดยทั่วไปส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเนี่ยโอ้โหเหงาจังเลยเนี่ยไม่ได้เจอกันเลิกกันอะไรอย่างเงี้ยคิดถึงจังเลยสักพักพอรู้ว่าผู้หญิงคนนี้ไปจากเขาแน่ๆก็เริ่มด่าดูเขาดิทำไมเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออเออเออดูมันดิเนี่ย
ใช่ก็จะเริ่ม
เออ
ไปเดินกับคน
บ่น
เออเออ
นั้นแล้วเนี่ยเออ
ใช่
เออเออ
พอมันก็จะเป็น step อย่างเงี้ยพอ step สุดท้ายก็คือรู้ว่าเขาต้องไปแน่ๆก็เอาวะ ด่าเป็นครั้งสุดท้ายร้องไห้ให้กับความรักเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเราจะเดินต่อไป
อ่า
ก็คือเพลงนี้ก็คือจะเกี่ยวกับวัฏจักรของความรักตั้งแต่พอเราเลิกกันวันแรกจนถึงวันที่เราตัดใจได้
อือหือ
ซึ่ง ผมก็อยากจะแบบทำเป็นเพลงคอนเซปต์คือว่า เพลงนี้จะไม่มีท่อนฮุกเลย เหมือนกับความรักที่เราเดินไปเรื่อยๆ move on ต่อไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะไม่มองไม่ย้อนกลับมามอง
อ๋อคือเพลงนี้แล้วสรุปมีท่อนฮุกไหม
เออเออเออ
ไม่มีครับ
ไม่มี
ก็คือมันจะเป็นแบบอย่างเป็นท่อนเกริ่นก็คือเหมือนกับเราอ่านหนังสือไปเลยใช่เหมือนเล่าเรื่องอ่านหนังสือก็คือจะมีบทเกริ่นแล้วก็เข้าสู่
เล่าเรื่อง
body ของมัน
อืม
อ่าฮะ
แล้วก็ climax แล้วก็ conclusion โอเค
สรุป
ประมาณนั้นครับ
จบ
เออแปลกดีเนาะ
เอ้ยแต่เป็นแนวใหม่มากเลยนะ
เออเออคุณว่าไงคุณว่าไง
เราว่าแปลกเพราะว่าไม่รู้นะคือหมายถึงว่าในกระแสในช่วงเนี้ยคือยังไงเวลาคนแต่งเพลงเขาต้องแต่งให้ท่อนฮุกมันจำเพื่อให้แบบว่าไปร้องที่ไหนคนจะต้องร้องตามได้เพราะว่าต้องเป็นท่อนจำคือท่อนอื่นนะร้องไม่ได้ไม่เป็นไรขอให้มีท่อนฮุกแต่นี่แหวกแนวมากไม่มีท่อนฮุกไปเลย
เออ อืม
ครับผม
เออกลัวไหมอย่างเงี้ยตอนที่ทำเพลงออกมาเสร็จแบบพอปล่อยแล้วแบบ
เออ
ตัวผมไม่กลัวตัวผมไม่กลัวแต่หุ้นส่วนกลัว
ตลาดอาจจะงง
<laughs> ก็คือเขาบอกเขาก็พูดอันนี้พูดเพื่อนเพื่อนพูดกันนะหมายถึงว่าภาษาเพื่อนก็บอกมึงไม่มีท่อนฮุกแล้วจะยังไงล่ะเนี่ย
<laughs> แล้ว เออ
เราก็บอกว่า เชื่อดีเอออะไรเงี้ย
มันไปได้
อย่างตอนแรกผมไม่ได้สนว่าไปได้หรือไม่ได้คือผมเป็นคนในบริษัทผมจะเป็นคนดื้ออยู่คนเดียวอยู่แล้วคือผมบอกเชื่อกูเชื่อกู
อืม
เข้าใจ feel เลยคือในบริษัทจะต้องมีคนที่ทางธุรกิจอยู่ฝั่งหนึ่งจะต้องคิดถึงการขายจะต้องคิดถึงอะไรเงี้ยแล้วก็จะต้องมีฝั่งที่เป็นศิลปินที่
เออ ใช่เขา ใช่ครับ
ฮะ
รู้สึกว่าใช้ใจทำ
เพราะอย่างเขาจะเป็นหุ้นส่วนผมจะเป็นแบบ sales marketing อะไรเงี้ยคือเขาจะมาทางนั้นแต่ผมคือจะแนวแบบว่ากูจะเอาอย่างเงี้ยเออ
อืม อ่า จะอยากทำอ่ะก็อยากทำแบบนี้
สมมติลูกค้าสั่งมาอย่างเงี้ยเราบอกมึงไปคุยกับลูกค้า
<laughs> เออเออเออ
กูจะเอาอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยประมาณทั้งที่จริงๆงานโฆษณาเป็นงานที่ต้องตามใจลูกค้า
ต้องตามใจเขา
อะไรประมาณนี้ก็คือเหมือนเพลงนี้ก็เหมือนสนอง need ตัวเองตรงที่ว่า เราทำเพลงโฆษณามานานอ่ะคือเราต้องตามใจลูกค้า
อืม
ทางนี้เราลองทำอะไรที่มันไม่ตามใจการตลาดดีดูบ้างไหมสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยก็เลยไปบู๊กับผู้บริหารจนแบบว่า
อ่า
โอเค ในเมื่อดื้อสักขนาดนี้ก็ไม่มีใครห้ามได้ก็ทำต่อไปแล้วกัน
ทำต่อไปและอย่างเพลงนี้เนี่ยถือว่าเป็นเพลงแนวไหนคะ
ก็
สไตล์ไหนดนตรี
จริงๆก็คือมันเป็นแนวยืนพื้นอยู่บน Modern Rock
อือฮึ
แต่ก็คือจะใส่คือผมมันเป็นคนชอบร้องเพลงแรปอยู่แล้วสมัยก่อนแต่ก่อนมีวงตอนประกวดอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะเป็นแนวแบบ
อ่า
funk rock funk rock ก็คือจะมีการ แรปไปด้วยแล้วก็เป็นดนตรีแบบจังหวะแบบ
อืม
groove แบบใช่แล้วทีเนี้ยเนื่องจากโอ้นี่ก็วัยตั้ง30กว่าแล้วอะไรเงี้ยจะไปแบบเฮลเหมือนเด็กอายุ20กว่าไม่ได้ก็เลยแบบเออเป็น
หนักๆอ่า
modern rock บวกกับว่าใช้สำเนียงแรปที่มันค่อนข้างจะออกไทยๆหน่อย
ค่ะ
แล้วก็คือผมไม่อยากจะแบบแรปแล้วแบบเป็นเมืองนอกจ๋าคือแล้วก็ไอ้ตรงช่วงโซโล่ก็จะใช้สเกลถ้าเกิดในทางดนตรีเขาเรียก
อ่า
pentatonic ก็คือดนตรีไทยจะใช้เยอะมาก
อืม
ก็คือจะผสม contemporary ลงไปด้วยผสมกับไทยบวกกับ
อ่า
modern rock
อือหือ
ถ้าเกิดพูดง่ายๆคือไทยเออเป็น contem บวกกับ modern rock
อ๋อ
ครับผม
ค่ะพูดถึง MV กันหน่อยดีกว่าค่ะ
ครับ
อืม
MV นี้ยังไงบ้างคะถ่ายทำนานไหม
ผม อันนี้ MV ตัวนี้ไม่นานครับถ่ายวันเดียว อันนี้ก็เดี๋ยวต้องขอขอบคุณเพื่อนคนหนึ่งชื่อว่าอาจารย์โมครับ
ค่ะ
ก็คือเป็นเขาเป็นผู้กำกับโฆษณา จากที่เป็นลูกค้ากันเคยเอาโฆษณาให้ผมทำเพลงจนเป็นเพื่อนกัน
เออ
อืม
จนสนิทกันจนผมก็บอกเขาว่าเฮ้ยเนี่ยเราจะทำเพลงว่ะนายอะไรเงี้ย เขาบอกโอเคกำกับไม่คิดค่าตัวไม่คิดค่าอุปกรณ์อะไรเงี้ย
โอ
โอ้ยดี้เลย
ยดีอ่ะ
โอ้
เขาก็เหมือนแบบเขาแบบพอเขาฟังเพลงเขาบอกเออเนี่ยเขาก็อยากทำให้เพราะว่าแบบเหมือนแบบมันก็ยังไม่มีใครเคยทำนะไอ้เพลงแบบเนี้ย
ค่ะ
อืม
แล้วก็เขาก็เลยพอดีบวกกับเขาไปเป็นอาจารย์อยู่ที่วิทยาลัยเซนต์เทเรซา
อืม
อืม
นานาชาติแล้วคราวเนี้ย มีลูกอาจารย์คนหนึ่งหน้าตาสะสวยเขาก็เลยเอาลูกหลานอาจารย์นั่นแหละมาเป็นนางเอกใน MV
อ๋อ
อ๋อที่เรา
เนี่ย
น้องผู้หญิงผมสั้นนี่คือเป็นลูก
เห็น
ใช่
หลานอาจารย์
ใช่ครับก็คือผลสรุปก็คือถ่ายทำเพียงวันเดียวแต่ก็คือได้น้องจากคณะ digital media เงี้ยมาช่วยกันทำด้วยแล้วก็โดยที่อาจารย์กันตพงศ์เนี่ยครับเป็นคนกำกับเองทั้งหมด
อ่า อ่า
อืม
ถือว่าเป็นเหมือนแบบเป็นเหมือนเวทีได้ปล่อยของเหมือนกันนะเพราะอย่างของพี่ป้องก็คือเป็นคนที่ทำเพลงตามใจคนอื่นมาตลอดตามใจลูกค้าตลอด
ใช่ก็ ใช่ครับ ใช่ครับ
คราวนี้ก็ขอทำเพลงตามใจตัวเอง
ใช่ครับ
เหมือนกับพี่ผู้กำกับคือกำกับโฆษณาก็ต้องตามใจลูกค้าคราว
เออ
ใช่
นี้มาทำเพลงพี่ป้องขอตามใจตัวเองเหมือนกันเอ
ครับผม
แล้วพอปล่อยออกมาแล้ว
อ
feedback เป็นไงบ้างคะ
ตอนแรกที่ผมปล่อยเป็นตัว Lyric Audio ที่มีแต่เนื้อเพลงอย่างเดียวเนี่ย
อืม
ตอนแรกกะว่าโอ้ยมีคนฟังถึงหมื่นก็โอเคแล้วความรู้สึกนะตอนนั้นคือแบบว่าเพลงมันไม่มีท่อนฮุกอะ
เออเออเออ อืม
แต่เราก็มั่นใจหน่อยๆว่า ถึงหมื่นแน่นอน
อ่า
ไปไปมาๆตอนนี้มันแสนกว่าแล้ว
โอ
เพลงที่ไม่มีท่อนฮุกเลยแล้วก็อันนี้ต้องขอบคุณคนที่เข้ามาคอมเมนต์ปกติผมกะแบบโอ้ยเฝ้าว่าถ้าเกิดคอมเมนต์ด่านี้จบแล้ว
้
เออ
เออแต้ว
ไปมาๆเขาก็บอกว่าไม่มีใครด่าผมอ่านมา100กว่าคอมเมนต์ก็คือไม่มีคนด่าเลย
โอ้ย
จะมีเป็นแซวซะมากกว่าว่าหัวโล้นอะไรอย่างเงี้ยแต่คือส่วนใหญ่ก็จะบอกเออทำเพลงอย่างนี้ออกมาอีกนะก็คือดีใจตรงที่เขาบอกว่า
เออเออ อืม
ให้กำลังใจเรา
เขารอเพลงใหม่อยู่
อืม
เออเขาอยากฟังเพลงแบบนี้มานานแล้วอะไร
อืม
อ่า
อย่างเงี้ยครับผม
แล้วอย่างนี้ plan เพลงใหม่นี้มีคิดไว้หรือยังคะว่าแบบเพลงต่อไปน่าจะเป็นเพลงไหนเป็นเพลงยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือผมทำตอนนี้ก็คือกำลังอัดกลองอยู่ในซิงเกิลที่2ก็คือผมมีเพลงสต็อกของผมค่อนข้างเยอะมาก
อือหือ
ค่ะ
ก็คือก็ เตรียมจะทำน่าจะไม่เกิน2เดือนน่าจะได้ฟังกันสอง
อา
2 เดือน่นับจากนี้
ใช่ครับอันนี้คือเหมือนแบบว่าตอนแรกทำนี่ไม่มีปล่อยดาวน์โหลดด้วยนะคือแบบทำกับแบบว่าเอามันอย่างเดียวอะ
เหรอ เออลง YouTube อย่างเดียวเลย
ใช่ผู้บริหารยังบอกเลยเอาเงินมาละลายกันเหรอเนี่ย
หลัง
<laughs> แต่
แล้วหลังจากนี้จะต้องมีดาวน์โหลดไหมมันต้องมีแล้วนะ
มีครับก็คือตอนนี้ก็ติดต่อก็คือเดี๋ยวมันอยู่ในเรื่องการเพราะว่าพอจดผมไม่ได้เป็นบุคคลไงผมเป็
อืม บริษัท
นนิติอะไรเงี้ยก็เลยต้องเดี๋ยวมันหลายอย่างเซ็นสัญญานี่ก็รู้เป็นนักร้องมาก่อนนะ
อืม อ่า
ยังเป็นอยู่ยังเป็นอยู่
<laughs> ยังเป็นอยู่ยังเป็นอยู่ยังเป็นอยู่ยังทำอยู่นะคะ
<laughs> ครับผม
ค่ะ
อ่าโอ
ก็ตอนนี้ไม่มีดาวยังไม่มีดาวน์โหลด
ครับผมก็คือกำลังจะมี
ค่ะ
อืม
แต่เพลง2นี่คือจะมาพร้อมดาวน์โหลดเลย
ทุกอย่างเต็มแต่ถ้าคุณผู้
อืม
ครับผม
ชมอยากจะฟังเพลงนี้พูดคุยอะไรยังไงมีช่องทางติดต่อยังไงไหมคะ
ง่ายมากเลยครับ พิมพ์คำว่าโล้นบอยใน Google เลย
เท่านั้นเลย
ใช่
เจอ
อีกหนึ่งอันนี้คืออีกหนึ่งประโยคที่ใช้ชื่อคำว่าโล้นบอย
จำง่าย
มันขึ้นใน Google อันแรกเลย
เอาเหรอ
ประเด็นคือไม่มีใครใช้ไงใช้คนเดียว
ใช่มันไม่
เออ
จริง
มีแต่โล้นซ่าโล้นอะไรเงี้ยแต่โล้นบอยไม่มีพอมันใช้มาก็เลยแบบ
ๆอื ม
โอเคเป๊ะก็คือใครอยากติดตามผมก็ง่ายๆเลยครับก็พิมพ์คำว่าโล้นบอยลงใน Google หรือว่าใน Facebook ก็ได้ครับมันก็จะขึ้นมาอันแรกเลยก็เข้าไปพูดคุยกันได้
อืม ค่ะ อ่าโอเคค่ะยังไงก็เข้าไปติดตามนะคะแล้วก็ให้
ครับผม
ค่ะ
กำลังใจกับพี่ป้องแล้วก็วงโล้นบอยกันได้เลย
มีอะไรจะฝากไหมคะพี่
อืม
ก็ฝากถึงทุกคนครับฝากถึงเพื่อนๆทุกคนที่ ตอนแรกผมใจแป้วมากนะว่านึกว่าจะไม่มีคนฟังแต่ตอนนี้คือรู้สึกว่าทุกคนให้การต้อนรับแล้วก็ให้การสนับสนุนและรอที่จะฟังเพลงต่อไปเรื่อยๆก็ขอขอบคุณเพื่อนๆน้องๆพี่ๆทุกคนนะครับที่ให้การต้อนรับแล้วก็สัญญาว่าจะทำเพลงออกมาตลอดเพราะว่า ตอนแรกผมหยุดทำเพลงไปนานมาก
อืม
แบบสุขภาพผมแย่ไปผ่าตัดอะไรเงี้ยจนตอนนี้ผมแข็งแรงอีกครั้งเหมือนในเนื้อเพลงเลยฉันรอวันที่ฉันแข็งแรงอีกครั้งก็คือเหมือนแบบอยากจะกลับมาแล้วก็ร้องเพลงอีกครั้งก็นี้ก็เหมือน แบบความฝันผมด้วยแล้วก็ผมก็พ่วงความฝันของน้องๆในวงมาด้วยเพราะเล่นดนตรีกันมาเป็น10 ปีแล้ว
อืม
แล้วคือเคยไปเซ็นสัญญาแต่ก็ ด้วยธุรกิจในยุคนั้นก็คือโด
โดนดองใช่ไหม
นดองไปพูดง่ายๆเลยก็คือโดนดองไปแล้วก็ตอนนี้ก็กลับมาแล้วทำด้วยตัวเองแล้วก็ทำด้วยความเป็นเพื่อนกันจริงๆทั้งมิว
อืม อ่า
ค่ะ
สิกทั้งตัวเพลง
ค่ะ
ครับผม
อื
อ่าโอเค
ม
ยังไงก็วันนี้ขอบคุณนะคะพี่ป้องมากเลยนะคะขอบคุณมากค่
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนจากกันวันนี้เกดเขาขอร้องให้ฟังสักท่อนได้ไหม
ะ ฮะทำไม เ
โอ้โห
เออเป็นเพลงปิดเบรกเดี๋ยวยังไปขอบคุณไว้ก่อน
ออ เออ
ร้องแบบไม่มีเครื่องดนตรีเลยนะฮะร้อง
ค่ะ
เอาเลยสดๆเลยค่ะ
สดๆ กล้องไหนครับกล้องไหนครับ
กล้องนี้เลย
กล้องนี้ฮะ
กล้องโน้น
ร้องปิดเลยค่ะ
ก็เนื่องจากมันไม่มีท่อนฮุกผมจะร้องท่อนสุดท้ายแล้วกันก็เป็น
อ่า
ร้องไห้เสียใจหมดแล้ว ฉันรอวันที่ฉันแข็งแรงอีกครั้ง ให้หัวใจ มันสั่งว่าไม่รักเธอ กับสิ่งที่เธอเคยทำร้าย มันเจ็บเจียนตายทำลายหัวใจ ทำลายทุกอย่างความรักที่เรา สร้าง จง ลืมมันไป ขอบคุณครับ
อ๋อ
อ๋อ
โอเคค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ป้องมากเลยนะคะขอบคุณ
ค่ะ
ครับผมครับขอบคุณด้วยครับ
มากเลยค่ะวันนี้มาพูดคุยกันแล้วก็เหมือนกึ่งๆเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชม่ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราไปพักเบรกกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาอัปเดตรายการที่น่าสนใจกันค่ะ
ใช
สนับสนุนโดย ข้าวพันธุ์ดี